ก็ เป็นรีบๆเนาะนะ <laughs> หวัดดีครับผมหวัดดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่องผมด้วยละกันนะครับใครที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะกดติดตามไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันกดไลค์อันนี้มันกดไลค์กดติดตามปึ้งอ่ะกดทีเดียวนะ อย่าไปกด2ทีนะกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งด้วยละกันนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีรถเกี่ยว3คันครับเดี๋ยวเราก็ลงเกี่ยวต่อให้มันเสร็จนะครับก็อันนี้ก็จะเต็มรถแล้วนะครับ <laughs> จะเต็มรถแล้วเอ้ยเต็มรถที่อะไรได้นิดเดียวเนี่ยนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวลงเกี่ยวกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็ วันนี้เกี่ยว3คันเหมือนเดิมครับเดี๋ยวก็จะเอา AI เกี่ยว2คันแล้วก็ผมเกี่ยวอีกคันนึงนะครับ ก็ใครที่ได้ดูคลิปตอนเที่ยงก็จะเข้าใจนะครับ แล้วก็ใครที่ได้ดู stream สดก็จะเข้าใจแล้วกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเอาคันนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเอาคันนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน ถ้าผมเกี่ยวคนเดียวนานนะครับนาน เป็นปีอะกว่าจะเสร็จ <laughs> ดูจากทรงแล้ว นะผมก็ไปครับสบายสบายชิวๆครับ ใครทักมาวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทำงานก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเกี่ยวตรงนี้ให้มันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปเกี่ยวแปลงอื่นมันต่อแล้วกันนะครับก็เยอะพอสมควรนะ เยอะมากนะเราต้องเล็งมันตรงๆนะทุกคนนะเล็งตรงๆนะ เล็งเบี้ยวไม่ได้นะเอาดีๆนะ เอาดีๆนะเอาให้ดีนะ เอาให้ดีนะ เอาท่อลงดิพี่ ลูกพี่ไม่เอาท่อลงเลยพี่ เอาเชื่อไม่เอาท่อลงเอาท่อลงเลย ดูแล้วคันนู้นก็เกี่ยวไปครับคันนี้ก็มีร่มนะมีร่มทุกคันนะครับ แฝด3ครับวันนี้ออกงานแฝด3แล้วกันนะครับผม นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็ถ้าเห็นผมถือถ้าเห็นมือผมเป็นอย่างนี้ก็ผมถือจอยนะผมขับจอยแล้วกันนะครับ ไอ้นะ มาขับจอยนะครับ โอเคคันนี้ก็ตามตูดไปนะครับตามตูดกันไปนะครับเกี่ยวข้าวนาน้ำท่วมครับก็ไม่ค่อยหล่มนะ ไม่ค่อยหล่มนะครับ มันถามว่ามันใช่ข้าวมันไม่ใช่ข้าวนะผมว่าเนี่ย ปึ๊บ ไปลูกพี่ แล้วรถเราอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงรถเราไปครับ อ๋อไป ปื้รถเราทำไมมันเป็นกระตุกงี้วะ ลงแล้ว ก็คือผมได้เอามอดออกไปเยอะพอสมควรนะครับมอดรถที่อยู่ตรงนั้นผมก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแต่มอดพวกนี้นะครับมันก็ลดการกระตุก ได้หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> คอมผมอย่างแรงอ่ะคอมผมหน่วงอ่ะ คิดดูดิ คอมอย่างแรงหน่วงเฉยนะครับ ไปครับไปครับเดี๋ยวเอาข้าวไปเกี่ยวกันแล้วกันนะครับ เปิดไปไปไปชิวๆสบายๆครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะครับผม อ๋อ โอเคเกี่ยวกันเลยไปกันโลดนะครับ ไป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  นะครับ3คัน เราอยู่คันท้ายตลอดนะครับเราอยู่คันสุดท้ายตลอด เกี่ยวไปเรื่อยๆครับเราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับ อ๋อ เอ๊ะอันนี้ไม่ต้องอยู่ข้างหน้าเลยเสียงรู้สึกว่าเสียงจะสลับกันนะ อะไรวะเนี่ย เอา ไปไปไป นู่นครับคันนู้นกลับมาแล้วคันแรก <laughs> นะถ้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่แล้วผมจะเปลี่ยนแผนนะผมไม่ให้มันตามสูตรกันแล้วเพราะว่าตอนเที่ยงเราดูกัน ตามสูตรกันไปแล้วนะครับเดี๋ยว คลิปนี้ผมจะเกี่ยวคนละทางเลยเกี่ยวคนละฟากไปเลยนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวคนละทางไปเลยอ่ะมันจะได้ไม่ต้องชนกันจะได้แบบไปเร็วๆนะครับไปเร็วๆไวๆนะเดี๋ยวผมให้เกี่ยวคนละทางเลยเดี๋ยวคันนี้เอาไปเกี่ยวฝั่งนู้นเลยแล้วกันนะครับ มันเนี่ยถ้ามันมาชนกันแบบนี้มันก็เสียเวลานะครับ เสียเวลาอย่างมากเลยนะครับ นะครับผม ก็ว่ากันไปครับก็ว่ากันไปนะ ก็จะได้เสร็จเร็วๆครับเกี่ยว3คันนะ ดูดิก็ไปเร็วเหมือนกันนะเนี่ยนู่นหรอ ไปเร็วเหมือนกันนะครับ2คันนี้ไม่ต้องพูดถึงอ่ะยังไม่ไปถึงไหนหรอก <laughs> คันเดียวนี่โอ้โหงานแทบไม่เดินนะครับ แล้วดูวิ่งเท่านี้ดูข้าวชันๆแล้ว <laughs> ขับอย่างช้านะครับ ข้าวชันๆต้องไปเร็วกว่านี้นะครับข้าวตั้งๆเนี่ย ข้าวตั้งๆต้องไปไวกว่านี้ลูกพี่ พี่ไปช้าทำไมลูกพี่ แหม โอเคอย่าชนนะอย่าชนนะทำอะไรกันเล่าโอ้งานการไม่ทำนี่พวกนี้เนี่ย ตายเถอะ เดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปไว้ฝั่งนู้นเลยครับ ตอนนี้เราปล่อยน้ำลงนะปล่อยน้ำให้ แถวนี้น้ำดีป่ะครับนะ ปล่อยน้ำลงเพื่อที่จะทำเกษตรนะครับเพื่อที่จะเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้มาปล่อยไว้ทางนี้เลยครับเพราะว่าเราดู มันตามก้นกันไปแล้ว3คันนะครับเดี๋ยวผมเอาคันนี้มาไว้ฝั่งนี้เลยแล้วกันครับ โอเค คันนี้เอาผมเอาเกี่ยวฝั่งนี้เลยแล้วกันครับ โอเคเดี๋ยวคันนี้เอามา คันนี้เดี๋ยวเอามาเกี่ยวเอาเกี่ยว
ได้ใช่ไหม
คันนี้เอาเกี่ยวฝั่งนี้แหละเดี๋ยวคันนู้นเดี๋ยวคันสุดท้ายผมเอาเกี่ยวเอง นะครับคันนี้เอาเกี่ยวตรงนี้แหละ
ได้ใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวคันนั้นผม ขับเอง นี่ครับผมอย่าตกคลองนะพี่นะตกคลองยุ่งไม่คูเลยนะ อย่าเด็ดขาดนะ ไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอไม่ได้หรออย่านะอย่านะ <laughs> โอเค เล็งมันตรงๆครับ ไปเลยลูกพี่ นะโอเคเราก็จะมาขับคันนี้ครับผม ไป หนูนะไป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 ทำงานทำงาน เราก็จะขับคันนี้นะครับเดี๋ยวจะตามก้นคันนี้ไปเลย นะครับตามตูดคันนี้ไปเลยเฮ้ยไม่ได้ตามตูดไม่ได้เราต้องไปเกี่ยวฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่าคันนี้มันต้องย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะไปเกี่ยวฝั่งนู้นนะครับเราก็แบ่งกันเกี่ยวนะครับ โอ้ตรงนี้ไปเลยว่ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับทุกคน ผมจะมาเกี่ยวฝั่งนี้นะครับ นี่แหละผมจะจับการไปเลยนะเกี่ยวฝั่งนี้นะแบ่งกันนะครับ อ๋อแบ่งกันไปเลยนะครับนี่แบ่งกันอย่างนี้เลย แบ่งกันไปเลยครับนี่จับงานตรงยาวไปนู่นเลยนะครับ ตรงไปนู่นเลยนู่นเห็นไหมเขาไปกันแล้ว จับงานเลยครับให้มันตรงๆไปเลยตรงๆตรงๆไปเลยนะครับ นะ ก็วิธีเกี่ยวก็เนี่ยจะได้ไม่ต้องชนกัน ถ้าเกี่ยวตามตูดกันนี่ชนกันโอ้โหระเนระนาดตรงไม่ตรงช่างมันครับแต่คิดว่าไม่ตรงอ่ะ 100% นะครับผม คิดว่าไม่ตรงมากกว่านะครับนะ ไปไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปล่อยตรงไปเลยครับ เนี่ยครับบินโดรนครับโดรนบินขึ้นบนฟ้าแล้วโอ้โห นาใหญ่ยิ่งไปเลย ใหญ่มากๆนะครับโอ้โห นาใหญ่ยิ่งไปเลยวะ ไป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 ดูเอกคันนั้นมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา อ๋อ นี่ครับดูมองไกลๆครับดูดิ ฝั่งนู้นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวะเฮ้ยเลี้ยวขวาเหรอวะ ดูมันจะเกี่ยวฝั่งไหนวะ ไม่รู้อ่ะเกี่ยวฝั่งขวาเหรอ แล้วปากเกี่ยวก็ไม่ปิดด้วยนะ อ๋อไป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 ชิวๆสบายๆครับทุกคน เกี่ยวข้าวนะฤดูการเกี่ยวข้าวนะชีวิตจริงเขาเกี่ยวเสร็จหมดแล้วผมยังไม่เสร็จเลยผมเกี่ยวทั้งปีนะครับเกี่ยวทั้งปี <laughs> เกี่ยวหมดปีหมดชาติเลยครับ เกี่ยวทั้งปีโอ้โหดูกว่าจะครบรอบเดินมาอย่างไกลอะ อย่างนานนะครับ เอ้ยทำไมนายไม่มาฝั่งนี้มึงไปเกี่ยวอะไรฝั่งนั้นอะช่างมันเถอะเนาะ ช่างมันเถอะ ช่างมันช่างมัน <laughs> ไปเกี่ยวฝั่งนั้นเฉยเลยอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้เลี้ยวเลยนะครับผมยิงตรงมาเลยผมไม่ได้เลี้ยวเลย เนี่ยจับงานเขาเรียกว่าจับงานนะยิงตรงมาเลยนะครับไม่ได้เลี้ยวเลย เนี่ยยิงปล่อยตรงมาเลยครับปล่อยตรงยาวๆเลย ตัดงานนะเพื่อที่จะได้เกี่ยวแบบใกล้ๆนะครับ สามคันก็ประมาณนี้แหละครับ สองคันนั้นก็เกี่ยวช่วยเรานะครับ ดีมากๆดีมากๆคุณพี่ดีมากๆเลย โอเคสุดแล้ว สุดแล้วครับผม จากนั้นผมก็จะมาทางนี้นะครับเพราะว่า AI มันไม่น่าจะเกี่ยวได้หรอกขอบๆเนี่ยเดี๋ยวผมเกี่ยวเอง เอ๊ะที่จริงต้องอ้อมไปนู่นนี่หว่าเดี๋ยว เกี่ยวแบบเมืองไทยดิพี่ที่จริงต้องอ้อมไปนู่นนะครับเกี่ยวแบบเมืองไทยนะครับ นี่เมืองไทยเขาเกี่ยวกันแบบนี้นะครับ เมืองไทยเกี่ยวแบบนี้นะครับ โอเค เนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้ดิลูกพี่มันต้องเกี่ยวกันแบบนี้โอ้ฝั่งนี้ทำไมน้ำแรงอย่างวะเดี๋ยวเราปล่อยน้ำนี่กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเกี่ยวไปแล้วก็ปล่อยน้ำลง รู้สึกว่าน้ำมันแรงเกินไปว่ะ นี่ไงที่ปล่อยน้ำอ่ะ เดี๋ยวปล่อยน้ำใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวปล่อยน้ำใส่ก่อน มันแรงกันไปหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันข้าวไม่ขึ้นเลยวะ ทำไมข้าวไม่ขึ้นเลยวะ เดี๋ยวผมไปปล่อยน้ำก่อนแล้วกันนะครับ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำมันข้าวไม่ขึ้นอ่ะทำไมอ่ะ ปล่อยน้ำดิพี่ปล่อยได้หรือเปล่าวะเนี่ยอ๋อมัน ปล่อยดิเมื่อวานผมปล่อยได้อยู่นะครับคือผู้ชมในน้องๆในไลฟ์สดบอกนะครับนี่ปล่อยน้ำได้แล้วนะครับน้องๆในไลฟ์สดบอกนะขอบคุณมากนะจริงๆนะผมไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่ครับก็ปล่อยน้ำเผื่อข้าวมันขึ้นเนาะก็ไม่รู้อะนะครับก็เกี่ยวต่อไปเลย นะครับเผื่อข้าวมันขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าข้าวมันไม่ขึ้นสักทีอะข้าวตรงเนี้ย นะครับไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเห็นไหมเต็มแล้วน้ำดีนะดีพอสมควรเลยนะ <laughs> สุดยอดไปเลยแล้วกันนะครับผม ฝั่งนู้นก็เกี่ยวมาครับ เราก็เกี่ยวกลับ ก็คือคลิปนี้จะไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้วนะครับจะไม่ได้วิ่งตามก้นกันแล้ว มันจะได้เสร็จเร็วๆนะครับจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลา ไม่ต้องมาเสียเวลากลับรถเปลี่ยนรถอะไรมากมายนะครับเกี่ยวไปเลยเกี่ยวใครเกี่ยวมันไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้ครับมันก็เกี่ยวไปเรื่อยๆเฮ้ยเดี๋ยว คันนี้ มันเจอข้าวแล้วป่ะนะคันนั้นอ๋อเจออยู่นะครับ คันนี้ก็เจอคันนู้นก็เจอโอเค โอเคผมมาโอเคผ่านครับผ่าน ไปครับ เราก็ไม่เกี่ยวฝั่งนี้ครับ มันจะได้แบบตรงๆหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ไปเกี่ยวกันต่อแล้วครับ <laughs> คิดว่าน่าจะเสร็จในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพิ่งหนีกันไปไหนนะครับผมโอ้ยไป เกี่ยวนานที่ผ่านเลยโคตรนานเลยครับแปลงเดียวนะ นานมากๆเลยครับ เฮ้ยนี่มันเป็นดอกไม้ว่ะไม่ใช่ข้าวนี่หว่า โอ้มึงไม่ปลูกข้าวแล้วกูจะเกี่ยวยังไงเนี่ย มันสำลีไม่ใช่ดอกไม้นะ <laughs> ผมพูดผิด นะครับตอนแรกผมพูดว่าดอกไม้ครับแต่ที่จริงเป็นสำลีนะครับ เฮ้ยข้าวจะเต็มอุ้มแล้วชิบหายแล้ว ไม่น่าจะรอดอ่ะ โอ้โห แล้วรถเข้ามาในนาไม่ได้เลยครับเราต้องออกไปเทข้างนอกครับ โอ้ ยข้าวแปลงใหญ่ๆนี่มันเกี่ยวนานจริงๆนะครับ มัวแต่โม้เห็นไหม ข้าวแปลงใหญ่ๆเกี่ยวนานมากเลยครับ ดูยังมีแปลงฝั่งนู้นอีกนะแปลงฝั่งนู้นเรายังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ก็นู่นอะฝั่งนู้นด้วยนะครับเรายังไม่ได้เกี่ยวอีกเยอะเลยนะ ผมเพิ่งเกี่ยวไป2 ไร่เอง2 งานสองแปลงสองแปลงนะครับไม่รู้กี่ไร่นะ2 แปลง ก็อาจจะหลายไร่อยู่นะครับ2 แปลงเพิ่งเกี่ยวไป2 แปลงนะครับ แหมตายเถอะซาร่า โอ้จะเต็มมุมแล้วต้องไปเทฝั่งนู้นเต็มหมดแล้วครับโอเคผมเต็มแล้ว เอาไปเทได้เลย ไปเทเลยนะครับ ไป 97แล้วฝั่งนู้นเต็มหมดแล้วโอ้วิ่งไกลนะ ไกลมากเลยนะ นู่นรถเทเข้าอยู่นู่นครับ โอ้โห99แล้ว100โอเคเต็มเรียบร้อยครับ ไปครับผม <laughs> รถลงนาไม่ได้นะเดี๋ยวติดนะเดี๋ยวจมนะครับ เดี๋ยวจมมาซวยเลยนะครับแม่ โอเคผมไปเหยียบท่อแตกซะเนาะ รอลูกพี่รอก่อนใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวรถมาใส่นะครับเดี๋ยวรถมาใส่ เอ๊ะมันต้องใช้รถไถลากนะ ไม่ผมขี้เกียจใช้รถไถลากว่ะ <laughs> เอาขับรถนี้ลงมาเลยดีไหม นะครับ ขับรถนี้ลงมาเลยดีไหม <laughs> ว่ะดีเหมือนกันนะ ขับลงมาแม่งเลยครับ เดี๋ยวผมไปส่งให้ดูสักคันหนึ่งนะไปส่งให้ดูสักคันหนึ่งเดี๋ยวผมจะขับลงมาครับผมคิดว่าไม่น่าจมหรอกมั้ง <laughs> เดี๋ยวมันน้ำอย่างนี้มันจมแน่นอนครับ จมแน่นอนครับมาไม่ได้หรอกถ้าน้ำแบบนี้ เกี่ยวข้าวนาน้ำนี่ดินเต็มเลยครับไอ้ รถสะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปเทดูสักคันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอารถลงมาในนาเลยว่าผมขี้เกียจไอ้จัดใหม่นะครับขี้เกียจจัดใหม่เดี๋ยวมันไม่ตรงนะครับ ขึ้นมาขึ้นมาแวบโอเคสวัสดีครับถึงแล้วครับ ส่งข้าวครับนู้นวิ่งมาอย่างไกลเลย ครับ ส่งข้าวครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม มานี้มานี้ ปึ๊บเทดิเว้ย ไม่เทแล้ว มันต้องไม่ให้มันตรงนะครับมันต้องไม่ให้มันเบี้ยวๆนิดนึง เทดิ เทดิลูกพี่ โอ้พี่จะเอายังไงเนี่ยลูกพี่ ไอ้เหี้ยมันเทยากชิบหายเลย นี่ครับมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องไม่ให้มันตรงครับ ถึงจะถูกต้องครับ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับความถูกต้องอ่ะ <laughs> นะครับโอ้โห อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเทคันนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะเอารถเข้าไป เก็บข้าวในน้ำแล้ว นะครับเสร็จยังลูกพี่ เฮ้ยมองไม่เห็นหลังเลยว่ะ อู้อะไรวะเนี่ย หมดยังอ่ะโอเคหมดแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลย อ๋อชนหรือเปล่าเนี่ยไม่ชนนะ ต้องดูกระจกด้วยนะครับกระจกแม่งก็ซูมซะเหลือเกิน อ๋อ เนี่ยครับลงน้ำไปเลยครับลงน้ำไปแล้วโอ้ยางเราใหญ่ครับกลัวอะไรอ่ะดินแข็งอยู่แล้ว นี่ครับไปเลยครับ <laughs> ยางเราใหญ่อะ กลัวอะไรแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเก็บคันในก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยข้ามจะเสียหายหรือเปล่าวะ เสียหายก็เสียหายเออเก็บคันนอกเนี่ย เสียหายก็เสียหายน้อยเดียวหรอเนาะ เสียหายนิดเดียวเองเนาะ เท ไม่เทอีกล่ะ ดูดิเสียหายเลยนะครับ ไอ้เหี้ยมึงรีบเทหน่อยดิ รีบเทหน่อย ข้าวมันเสียหายนะครับดูดิ เสียหายหมดเลยนะครับ โอเคครับผมเทไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนกว่ามันจะหมดอ่ะ โอ้โหรถคันนี้เหลือเยอะเลยครับ กว่าจะเต็มนะครับ มันจุได้เท่าไหร่เนี่ยมันเป็นแสนนั่นหรอมั้ง ไม่ถึงแสนประมาณ 80,000 หรอมั้ง อันนี้เป็นเมล็ด เหมือนเมล็ดอะไรไม่รู้อ่ะ มันไม่ใช่ข้าวนะครับ เสร็จแล้วไหม โอเคหมดแล้วผม ไปเดี๋ยวเอาไปใส่คันนั้นต่อ ข้าวเสียหายหมดเลย <laughs> นะครับโอ้โห เสียหายหรือเปล่าเนี่ยไม่เป็นไรหรอก อ๋อ ไม่เสียหายหรอกเสียหายนิดเดียวเองกลัวอะไรเล่า เอ๊ะนี่มันเกี่ยวได้นิดเดียวเหรอวะเนี่ย แหมให้ตายเถอะ โอ้โหนี่ยังไปไกลใหญ่เลย เทดิลูกพี่ ลูกพี่ไม่เทแล้ว ไอ้น้อง ลูกพี่ไม่เทแล้วลูกพี่โอ้ผมเหยียบตายหมดแล้วลูกพี่ ลูกพี่ไม่เทแล้วลูกพี่ ผมเหยียบตายหมดแล้วครับทุกคน มันไม่เทอ่ะดูดิ มันต้องออกไปไกลกว่านี้นะครับ เอาตายช่างแม่งแล้วเอาไปไปไปตายช่างแม่งแล้ว ตายช่างมันครับ เทดิ เออ นู่นอ่ะมันต้องออกมาไกลๆเลยครับ เอาตายหมดอ่ะข้าวเขาอ่ะ นะครับ แหมให้ตายเถอะซาร่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมรอได้กี่นาทีแล้ว19 นาทีแล้วนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาลุยกันต่อแล้วกันนะครับ ข้าวแปลงนี้ก็หวังว่าจะเสร็จ ไม่คิดว่าจะเสร็จอ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะเสร็จอ่ะ นะครับไม่น่าจะเสร็จในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมจะเอารถไอ้เทข้าวจอดไว้ตรงนี้แหละนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้ามาเกี่ยวกันต่อแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ